確認を求めるとき。確認を求めるとき。เมื่อขอคำยืนยัน เมื่อขอคำยืนยัน いいですか。いいですか。ได้ไหม ได้ไหม。確認可ですか。確認可ですか。แน่หรือ แน่หรือ。それで全部ですか。それで全部ですか。ทั้งหมดมีแค่นั้นหรอ ทั้งหมดมีแค่นั้นหรอ。それは信用できますか。それは信用できますか。นั่นเชื่อได้หรือ นั่นเชื่อได้หรือ。ここに書いていただけますか。ここに書いていただけますか。กรุณาเขียนลงที่นี่ กรุณาเขียนลงที่นี่。状況を知りたいとき。状況を知りたいとき。เมื่อต้องการทราบสถานการณ์ เมื่อต้องการทราบสถานการณ์。何かあったですか。何かあったですか。มีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรเกิดขึ้น。
どうしたのですか？どうしたのですか？ทำไมหรือ ทำไมหรือ 何か問題があるのですか？何か問題があるのですか？มีปัญหาอะไรหรือ มีปัญหาอะไรหรือ 何か困ったことでも？何か困ったことでも？มีอะไรที่ไม่สะดวกหรือ มีอะไรที่ไม่สะดวกหรือ 原因は何ですか？原因は何ですか？เพราะอะไร เพราะอะไร どうすればよいのですか？どうすればよいのですか？ทำอย่างไรดี ทำอย่างไรดี ขอบคุณค่ะ。